สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับสองตัวล่างชุดเดียวตรงๆนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงในวันนี้เป็นงวดแรกนะครับมาดูวิธีการคำนวณทั้งสองสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับจะใช้หลักสิบบนบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สามครั้งนะครับบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สอง สองครั้ง บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สามครั้งนะครับบวกร้อยท้ายครั้งที่สองบวกสี่คงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวมาในตำแหน่งหลักสิบล่างนะครับสูตรที่สอง หลักหมื่นบวกหลักสิบบนสองครั้งบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง บวกร้อยหน้าครั้งที่สอง สองครั้งนะครับ แล้วบวกหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง สี่ครั้งนะครับแล้วก็บวกสิบท้ายครั้งที่สอง สองครั้ง บวกหกคงที่นะครับก็ได้ตัวเด่นตัวเดียวมาในตำแหน่งหลักหน่วยล่างมาดูสถิติย้อนหลังที่ทำเอาไว้นะครับงวดแรกก็คำนวณได้เลขห้ากับเลขศูนย์ก็ได้ห้าศูนย์นะครับชุดเดียวนะครับเลขท้ายสองตัวล่าง งวดนี้ก็ออกห้าศูนย์นะครับ ก็ถูกเป็นงวดแรกนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้หกกับสามนะครับเลขท้ายสองตัวล่างออกหกสาม ก็เข้าทั้งสองสูตรนะครับถูกเป็นงวดที่สอง งวดถัดมาคำนวณได้สามกับหนึ่งนะครับเลขท้ายสองตัวล่างออกสามหนึ่ง ก็ถูกเป็นงวดที่สาม งวดถัดมาคำนวณได้ห้ากับแปดนะครับสองตัวล่างออกห้าแปด ก็เข้าทั้งสองสูตรถูกเป็นงวดที่สี่ แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้เจ็ดกับเจ็ดนะครับก็ได้ ชุดเดียวคือเบิ้ลเจ็ดเจ็ดนะงวดนี้สองตัวล่างก็ออกเจ็ดเจ็ด ก็ถูกทั้งสองสูตรนะครับ มาดูงวดล่าสุด สูตรที่หนึ่งได้เลขหกสูตรที่สองได้เลขหนึ่งก็ได้ชุดเดียวคือหกหนึ่งนะครับสองตัวล่างออกหกหนึ่ง ก็เข้าทั้งสองสูตรนะครับถูกเป็น งวดที่หก สถิติย้อนหลังที่ทำให้ดูนะครับคำนวณยังไงมันก็เข้าดีหมดแหละนะครับ แต่ในวันนี้นะมันจะเข้าแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยต้องมารอดูนะครับเอามาดูตัวเลขงวดใหม่ในวันนี้สูตรที่หนึ่งก่อนนะครับ เอาหลักสิบบน เลขเก้า บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งเก้าเก้า สิบแปดบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งคือเลขห้า บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สามครั้งก็สามห้าสิบห้า บวกร้อยหน้าครั้งที่สอง สองครั้งห้าบวกห้าได้สิบ บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สามครั้งสามเก้ายี่สิบเจ็ด และบวกร้อยท้ายครั้งที่สองคือเลขสี่ สูตรนี้นะครับสูตรนี้จะบวกเลขสี่ บวกเลขสี่คงที่เท่ากับ เก้าในบวกสิบแปดนะครับผมได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกห้าได้สามสิบสอง สามสิบสองบวกห้า สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดนะครับสี่สิบเจ็ดก็บวกอีกสิบเป็นห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด บวกอีกเจ็ด หกสิบสี่ หกสิบสี่บวกยี่สิบเป็นแปดสิบสี่ แปดสิบสี่บวกสี่เป็นแปดสิบแปด แปดสิบแปดนะครับ มาบวกอีกสี่ เก้าสิบสอง ได้เลขสอง สูตรที่หนึ่ง ได้เลขสอง ในตำแหน่งหลักสิบล่าง นะครับ มาดูสูตรที่สองนะครับ เอาหลักหมื่น เลขห้าบวกหลักสิบบนสองครั้งเก้าเก้า สิบแปดบวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งเก้าเก้า สิบแปดแล้วบวกร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้งห้าบวกห้าได้สิบ แล้วบวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสี่ครั้งสี่แปดสามสิบสองนะครับ บวกหลักสิบท้ายครั้งที่สองสองครั้งเจ็ดเจ็ดสิบสี่ สูตรนี้ จะบวกเลขหกนะครับบวกหกคงที่ เท่ากับ ห้านี่บวกสิบแปดนะครับ ก็ได้ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสามนะมาบวกอีกแปดเป็นสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดเป็นสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกอีกสิบก็เป็นห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสามเป็นแปดสิบสามนะครับแปดสิบสามบวกสี่เป็นแปดสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ดนะครับเป็นเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ดนะครับเก้าสิบเจ็ดมาบวกอีกหก หนึ่งร้อยสาม สูตรที่สองนะครับ ได้เลขสาม ดังนั้น สองตัวล่าง ชุดเดียวโค้งสุดท้ายนะครับ ได้สองสาม สองสามนะครับที่จะได้แต้มห้านะครับ อาจจะมาหรือไม่นะครับก็ต้องรอดูผล ในช่วงเย็นถึงจะรู้คำตอบนะครับสูตรเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับถ้าใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูแต่ถ้าใครไม่ชอบเลขนี้ก็เลื่อนผ่านไปก่อนนะครับเพราะโดยส่วนตัวนี่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเลขไหนจะมานะอันนี้ผมก็เลือกสูตรที่ผมชอบมาลง ให้ท่านผู้ชมดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ คำเตือนนะครับสูตรก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับตัวเลขนะครับต้องรอดูในช่วงเย็นถึงจะรู้คำตอบนะครับ ว่าเลขไหนจะมานะครับ ในคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวมีสูตร เด่นที่จะลงให้อีกนะครับก็ต้องรอติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ